Hello สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆมาอ่าอธิบายนะคะเมื่อกี้ไหนควินไหมเอาผลลัพธ์ก็พอ
เผ่าพันธุ์ใหม่ ที่เป็นซอส
ผลลัพธ์
นะถือถือถือ
ผลลัพธ์จากการทำเวิร์กช็อปนะคะ
นิ้งนิ้ง
รู้สึกเหมือนกับว่าเราได้รับสิ่งนั้นที่เราสร้างแล้วนะคะ แค่แค่เรา รู้สึกฟินแล้วก็ get เข้าไปกับความรู้สึกนั้น มันอารมณ์ความรู้สึกเรามันเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เรา สร้างขึ้นในหัว แล้วเราก็แค่ดื่มด่ำกับมัน มันก็เกิดปิติสุขอะค่ะ แล้วก็สิ่งนี้ก็คือ คือเป็นอะไรที่ อย่างที่หน่อยบอกว่าการที่เราอยากจะอยู่กับในพื้นที่ คนที่จูนแล้ว คนที่เข้าใจสัจธรรม แล้วมันมันพื้นที่นั้นมันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อะพื้นที่แห่งความรัก มันอยู่แล้วมีแต่ความสุขสงบใจ มันเป็น เป็นความ abundant ไม่ว่าจะทาง อะไรก็ตามอะ มันมันเอาอะไรมาเปรียบไม่ได้ มันเป็นความสุขที่ล้นเหลือมากๆ แล้วก็ แค่เราได้ขยี้ขยาย ความรู้สึกตรงว่าถ้าเราได้อยู่ที่ที่นั้นกับคนแบบนั้นที่จูนแล้วแล้วมีความสุขขนาดไหนอะค่ะ มัน มันล้นเอ่อจน น้ำตาไหลอะมันปิติมากๆนะคะ มัน มัน มันเป็นอะไรยังไงนะน้องน้องเดีย
มันท่ามกลางคนตื่นปะอยู่ท่ามกลางคนตื่นแล้วเราคุยภาษาเดียวกันมีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือในใน
มันเหมือน ใช่มัน
vibration
ในในในพื้นที่นั้นอะเราจะมีแต่ความรักเนาะมัน
เออมีแต่ความรักส่งแต่ความรัก
เพราะแล้วก็จะมีแต่ความเกื้อกูลส่งเสริมกัน
แล้วทุกคนก็เท่ากันเนาะ
ใช่ทุกคนก็เท่ากัน
เท่ากัน
มันไม่มีความรวยหรือความจน มันไม่มีอะไรที่เป็นวัตถุของ
ทุกคน อืม
physical world มามาวัดอะมันเป็น
ทุกคนรวยจากข้างในกันหมด
ใช่ข้างคนทุกคนจะอิ่มเต็มจากข้างใน แล้วก็
อืม
จะสร้างเสริมส่งเสริมกันแต่เรื่องที่ดีๆ เราจะ
อืม
ขยี้แต่ เพชรหาเพชรใน
พากันเจริญอ่ะทุกคนพากันเจริญอ่ะ
อืมพากันเจริญใช่ใช่พากันเจริญอย่างนั้นเลย
พากันขยายโลกใบนี้ก็ขยายอ่ะ
แค่คิดเราก็รู้สึกดีแล้วก็นะคะเป็นความสุขมาก
รู้สึกดีเนาะ โลกนี้น่าอยู่มากเลยเนาะเออ
ใช่ ถ้าเป็นแบบนั้นโลกก็จะยิ่งน่าอยู่ โลกน่าอยู่มาก และโลกของเราก็น่าอยู่เนาะ
อืม โลกเราน่าอยู่มาก
อืมมาน้องเดียต่อค่ะ
อืม
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ถึง
ขยี้ของดีตะกี้เราทำเวิร์กช็อปกันเนาะ
อืม
โอ้โหย
หัวโยงเลย เมื่อกี้ทำเวิร์กช็อปใช่ไหมคะก็
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือน ครูพลอยก็คือเหมือนให้เราเข้าไปถึง feeling นั้นเลย ไป feeling ความฟินเลยเออแล้วก็แบบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าแล้วเราก็ สร้างเลยว่าเราอยากจะให้ชีวิตเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็พูดแล้วก็ขยายเลยว่าภาพที่เราต้องการมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็พอขยายเสร็จอธิบายลึกๆเนาะเข้าสู่ความรู้สึก vibration ที่แบบเราฟินอะ พูดไปเรื่อยๆเออมันเป็นยังไงสีรูปรสความรู้สึกเป็นยังไง happy ยังไง enjoy ยังไงอะไรอย่างเงี้
อื ม
แค่เนี้ยมันก็มันก็ฟินแล้วนะเออแล้วเราก็รู้สึกว่าว้าวเออฟินอะคืออันนี้มันก็คือเป็นการสร้าง มันเป็นการสร้างแหละแบบ เป็นการสร้างที่แท้จริงด้วยนะเออแล้วไม่มี
ใช่ให้เราไปรู้สึก
ให้เราไปรู้สึกเลยแล้วก็ไม่ได้มีการที่แบบสนใจความจริงตรงหน้าเลยนะเออเพราะเราข้าม
อืม
step มันไปเลย what's next หรือว่า what if คือถ้า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปถึงความรู้สึกของความฟินเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เออมันมันง่ายมันง่ายจริงๆความรู้สึกคือเข้าไปถึงความรู้สึกฟินอ่ะมันง่ายที่สุดแหละเพราะว่าบางคนมันก็คือเริ่มต้นจากการจูนก่อนนั่นเองแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็คือจะไปทำทำก่อนเพื่อให้ได้รับผลลัพธ์อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเราจูนก่อนเราฟินแล้วอ่ะเราเห็นภาพสุดท้ายเออเราจูนเพื่อเห็นภาพสุดท้ายเราฟินกับชีวิตแล้วก็แบบเออสุดท้ายแล้วมันแบบ มันง่ายๆอ่ะคือความรู้สึกแค่นี้มันก็อิ่มเต็มแล้วนะแค่คิดมันก็อิ่มเต็มมีความสุขเออ
ใช่
happy แบบ now ได้แล้ว happy ตอนนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเป็นเวิร์กช็อปที่แบบทุกคนก็เอาไปทำได้
แล้วมันไม่ต้องจริงจังด้วยใช
ไม่ต้องจริงจัง คือ่ถ้าความเครียดหรือว่าบอกว่าชีวิตต้องมีแบบนี้ต้องมีแบบเนี้ยอันเนี้ยมันเป็น vibration ของความขาด มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความรู้สึกฟินที่แท้จริงนะ เออว่าแบบฉันจะต้องมีสิ่งนี้สิ่งนี้อะไรเงี้ย นั่นหมายความว่าทุกคนยังไม่มี แต่ถ้าเราเออจินตนาการแล้วเราพูดไปว่าแบบเออมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะถ้า
อื
จุดๆๆแล้วเราก็ใส่
มให้ของดี
ใส่เลยว่าแบบเออ สร้างเลยอยากจะเอาแบบไหนก็สร้างเลยแล้วก็คิดไปเรื่อยๆจนภาพมันรันมาในหัวแล้วเราก็นั่งแบบฟินไปเรื่อยๆพูดพูดพูดใส่รายละเอียดไปอีกอะไรเงี้ยจนเราจนจนเรารู้สึกฟินพอจุดที่เรารู้สึกฟินเราก็แบบว้าวฟินอะจบแล้ว
อืม Happy birthday to you
Happy
Happy birthday to
birthday to you เกิดใหม่ทุกวัน
you
คนลุก
Birthday ของขวัญอะไรคะของขวัญอะไรคะ
Happy birthday ของขวัญ
ยาหอม
ยาหอม
วันเกิดน้องเดียย้อนหลังนะคะ
ยาหอมยาหอมเม็ด
Happy birthday
ยังไม่ถึงเลย
เอาเอา
to
เอากระดิ่งมากระดิ่งมาดูด้วย เย้
เย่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 
เย้อ้าว ไปไหนอะ
เอา
เออของขวัญเป็นยาหอมเนาะของขวัญเป็นยา
Happy birthday
Happy birthday to ให้อะไรอีกให้อะไรอีก
ยาดมหอม
ยาดม
โอ้ยาดมปรบมือหน่อย อ่ะอ่ะให้มีต่อให้มีเพิ่ม Happy
Happy
birthday
birthday to you
to you วันเกิดย้อนหลังน้องเดียนะคะ
ยังไม่ถึงเลย
อ่ะ
อ๋อแต่ว่าเกิดทุกวันไงจริงๆทุกค่นพวกเราก็เกิดทุกวัน
ใช อ่ะ
ยัง
อ่ะ Day to you
Day ตอนนี้ไม่มีมือถือนะ
อ่ะ
ดูดิซ้อนให้มาเต็มเลย
Happy birthday to you.
Day to you ดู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  บันดันไหมล่ะ
Happy birthday
Happy birthday to you ให้มือถือด้วยเลย
Happy
พี่เบอร์ดูดิเหลือเฟือ
to you.
อ่ะ
ต้อง
เอ๊ะ
Happy birthday
เดี๋ยวเดี๋ยว
โคมไฟอินสปายค่ะ ครูพลอยให้ของขวัญน้องเดีย
ขอบคุณค่ะ
มา
ได้ของขวัญเช้าเลย
วันนี้ได้จริงแม่ถ้าแม่นั่งนี่คือมีชิปตูดนะ
อ้าว Happy birthday to you.
Birthday to you
เอ้
เย
สุขขังวังเกิดนะลูกขอให้เจริญรุ่งเรือง
้ขอบคุณ
อย่างงี้ขึ้นไปยังไงมั่งมีมั่งคั่งมหาศาล Happy birthday คือ
ขอบคุณค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
สบาย ไล่ทุกอย่าง
เออ
ได้ทุกอย่าง
อะไรอะไฟ
ไป
ไฟโคมไฟอินสปายค่ะโคมไฟอินสปายเนาะให้ของขวัญน้องเดียเนาะองค์หญิงองค์หญิงเดียเจ้าหญิงเดีย
ไป สปาย อืม
องค์หญิงน้อย
อืม
พี่เล้งจ๋าขยี้หน่อยเร็ว
อืมก็ตอนนี้ก็ได้มารับอรุณวันใหม่นะก็เหมือนกับว่าเราก็ได้ให้ซอส
Happy birthday
Happy birthday to you อันนี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์เนาะ
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
นี่ที่ซอส
ฟิตได้
เออ
เนี่ยมอบให้กับเรา
จะเอาอะไรก็จิ้มเลียจิ้ม
แปลงความหมายได้ด
ซอสเขาก็บอกว่าอ่ะเมนูนี้ที่
ปุ่มสั่งได้เลย
อาจจะโอ้โห
อยากได้คืออะไร
โอ้โห
เออกด
บอกไป
ไว
ปุ่ม
เลย
มากไว
อัน
เลย
มาก
นี้อยากได้อะไรก็สั่งไปมันเป็นเหมือนพรเนาะพรวิเศษเนี่ยก็สั่ง
อืม
คือถ้าเราอยู่ในโลกแห่งที่ว่า ให้เราเป็นอะณบัดนี้เลยโดยการที่เราอะบอกไปเลยว่า เรามีตรงนี้แล้ว เราได้ทำตรงนี้แล้วเราได้รู้สึกในตอนนี้ที่เราเป็นได้เลยเนี่ย เรามันจะรู้สึกยังไงตรงที่เราปรารถนา อย่าไปรอว่าความสุขมันจะเกิดมาภายหลังจากที่เราได้รับสิ่งที่เราต้องการเพราะว่าความต้องการแต่ละคนเราจะต้องเลือกเองเสกสร้างเองและทำมันตอนนี้เลย
อืม
จากภาพในหัวของเราให้เห็นภาพสุดท้ายว่าภาพสุดท้ายนั้นคืออะไร
อืม
เราได้รับตอนนี้แต่ถ้าเราพูดในลักษณะที่หนักอึ้งหรือในลักษณะที่มีความต้านทานอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับการตีกลับผลนั้นจะยิ่งถูกเด้งออกไปให้ห่างจากตัวเรา
โอ้ ย ไม่แพ
เข้าใจปะแต่ตอนเนี้ยถ้าเราพูดเหมือนกับว่าเรามีสิ่งนั้นแล้วอยู่ในมือของเรานะตอนนี้อ่ะเรารู้สึกยังไง
ง
ความรู้สึกภายในของเราอ่ะ มันมีความรู้สึกยังไงบ้าง มันจะมีแรง มันจะมีแรงกระเพื่อม มันจะมีแรงสั่นไหวอ่ะ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เรารู้สึกยังไงที่แท้จริง ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ออกไปแล้วก็ส่งกลับสิ่งนั้นเข้ามาสู่เราในลักษณะที่ความถี่ใกล้เคียงกันมาสู่เรา เพราะฉะนั้นมันต้องด้วยความรู้สึก แต่ถ้าเรามีแต่แรงแรงต้านแรงที่แบบว่าแรงหนืดแรงฝืดอ่ะ มันจะยิ่งดีดห่างคุณออกไป ตรงนี้ก็คือว่าเอามาใช้กับตอนนี้จริงๆเลยว่ามันรู้สึกยังไง เป็นการทำ
Happy birthday
Happy birthday to
อ่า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 แปลงความหมายหน่อยแปลงความหมายหน่อย
you อันนี้ก็เป็นดาบ จากดินแดนซอสที่เราเอาไว้
เออ
เออ
ปราบสิ่งต่างๆที่ว่ามันจะทำให้ชีวิตของเรามีความหนืดความหน่วงความหนัก ก็ฝ่าฟันตัดมันออกไปให้หมดเลย มันก็ไม่มี ถูกไหมมันก็มีแต่สิ่งที่ดีงาม นี่ก็มีแต่ความสว่างไสว มีแต่สิ่งที่แบบว่าทำให้เราอะได้เป็นเหมือนแสงแสงไฟในทางที่มืด
โอ้โห
เขาจะได้เห็นความสว่างจากตัวเรา
อืม
โอ้โห
ต้องแปลงทุกอย่างตีความหมายให้หมด
ใช
เพราะทุกอย่างถ้าเราไม่ตีคนอื่นก็จะมาตีให้เรา
่ อ
อืม
เออ เราต้องตีด้วยตัวเราเอง
ื ม
เราต้องเป็นคนใส่มันเอง และเราจะรู้สึกข้างในเอง เพราะผลลัพธ์มันจะต้องโชว์ออกมาจากความรู้สึก มันไม่ได้โชว์ออกมาจากคำพูด
อือหือ
มาจากข้างในลึกๆของเรา เนี่ยแหละ ก็ใส่ไปเลย
อ่ะ
เอาไปละ Happy birthday to me
อันนี้อันนี้
อันนี้ก็คือเป็นลมหายใจของซอสที่ประทานให้กับเรา
โอ้
ตบมุกเอง สูตรเอง
สูดเข้าไป
มันยังไม่เปิดเลยลูก
สูดได้ในจินตนาการ
โอเค
เออสูตรทิพย์ไงสูตรทิพย์
ซอสก็เข้าไป บัญชาการในหุ่นนี้
นี
อื
่
และกายเราก็จะเป็นกายทิพย์
ม
อื
ด้วย
มเดี๋ยวอันนี้ไปวางที่เดิมด้วยนะ
นี่
อืม
ยาวกลับบ้านละ
อะไรอะแม่
ทุกอย่างเลยก็ตีความหมายให้เข้าสู่ตัวคุณทั้งนั้น
อุ้ยนี่แม่อุ้ยแม่เอามาเนี่ยคือสัจธรรมก็เหมือนอาวุธเลยเนาะมีแล้วไม่ได้ใช้ก็ไม่มีประโยชน์เนาะ
ใช่ ใช
อื
่
นี่คืออะไรฟันจระเข้เหรอ
ม อุ้ยใช่ป่ะแม่
วัน
จริงเหรอทำไมบันมันแบนอย่างเงี้ย
ไม่รู้หรอก
น่าจะทำมา
แต่เขาไม่มีเขียนเนาะ
เป็นการประดิษฐ์ขึ้นมา
อื
อ
อื
มื
ม
มมีเรื่องเล่า
ไม่น่าจะควันจริง
มันจริง
ฟันจริงเหรอแม่
ใช่แต่ก็ทุบให้มันแบนๆไง มันจะเป็น
อุ้ย
อ๋อทำให้มันเป็นอย่างนี้
อย่างนี้ไง
เหมือนต้นกระบองเพชรนะ
เออ เอา
มองเป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เออใช่
อยู่ที่ตีไปเลยใส่
อ่ะนู่นไปหาเด็กๆเร็ว
อ่ะ
ความหมายไป
มา
ให้เดชคลาส
อืม
ปรบมือหน่อยเร็
เอ๊
ว อ่ะอ่ะ
อย่าลืมอย่าลืมรอบหน้าครั้งหน้า
ครั้งหน้า
เดี๋ยวมานี่
รอบสดรอบสด
เดี๋ยว เอ๊อะไรอะ
รอบสดราคาเดิมไหมแม่โปรก่อนไหม
รอบสดครั้งหน้าใครจะมามาให้ทันละคะแล้วก็ใครจะมาก็ยิงลีด้วยนะคะ อะไรนะ
ราคาโปรเหมือนเดิมไหมแม่
ราคาโปร ซี เอฟ วันเดียวเท่าไหร่
ห้าหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก
เย้
บา ทโอ
ให้มาแบ้บเต็มวัน
เต็มวันเต็มคลาสเลยใช่ไหมเก้าหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสองบาท
ได้แล้ว ได้สองบาทเย้อ่ะไปต่อ
ออนไลน์ด้วยแม่ออนไลน์
ออนไลน์
สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสองบาท
เออมึงพูดเองดีกว่า เย้
อ่ามาพี่ทิพย์บอกพี่ทิพย์เหรอมา
อะไรจ๊ะ
ขยี้ของดีหน่อยวันนี้วันนี้คลาสสดเป็นไงบ้างตะกี้เรามีอ้าวพี่ทิพย์ไปไหนละ
ขยี้
อ่า ต้องจับนี่ต้องจับช่วย
ก็ได้ขยี้ขยายเพชร
อืม
ได้ขยี้ภาพสุดท้าย
อืม
ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ
อืม
ฟิน ฟิน เวอร์
อืม
ควบคุม ง่ายๆ สบายๆ อยากไปไหนกูก็จะไป
อืม
กินเที่ยวทำบุญ กินเที่ยวทำบุญ อยากไปประเทศไหนก็ไป
อืม
อยากไปจังหวัดไหนก็ไป วันไหนขี้เกียจเที่ยว ก็ไปนอนกลางป่ากลางเขา ท่ามกลางลูกหลานที่น่ารัก เพื่อน กัลยาณมิตร แล้วก็คนที่เรารัก
อื
แค่นี้ก็เป็นความสุข
ม
สุดๆละ สมถะ แล้วก็ ที่ปรารถนามากๆก็คือ อยากทำเศรษฐกิจพอเพียง <coughs> อยากทำ เกษตร ธรรมชาติบำบัด
อืม
อยากให้คนมีสุขภาพดีจากอาหารการกิน
อืม
ให้คนอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย แค่นี้ จ้า
อืมขอบคุณค่ะ น้องอ้อนบ้างน้องอ้อนบ้าง
อ่าส่วนอ้อนเนาะ คือ สั่นสะเทือนเมื่อกี้เลย เวิร์กช็อปเมื่อกี้ที่ครูให้ให้
ให้ขยี้ขยายเนาะ
ใช่แบบโอ้โหตัวในออกเลยอะ เนี่ยข้อดีของการได้มาเรียนสด
อืม
คืออ้อนเป็นคนหนึ่งที่ จูนตลอด ขลุกอยู่ในสัจธรรมตลอดแต่ว่า มันไม่กล้าไม่กล้าคิดอ่า เห็นภาพไม่ชัด
อืม
คือตัวเนี้ยคือปลดล็อกเลยคือเรากลับเอาไป
โอ้
เพราะเพราะว่าอ้อนคือแบบ
เห็นภาพมากขึ้น
ใช่แล้วก็กล้าคิดมากขึ้น กระโดดไปเลยอะประประมาณเนี้ย
อืม
นี่แหละคือตัวนี้คือของ vibration จริงๆ
สุดยอดเลยเนาะคลาสนี้เนาะ
ค่ะ
อื
ของการเรียนสดครั้งนี้ยอดเยี่ยม
ม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมไปเลยพี่เก๋จ๋ามา
อ่า
ค่ะ ก็สำหรับพี่นะคะ เอ่อสำหรับวันนี้ที่ที่ได้ทำเวิร์กช็อปไปและได้เรียนไปทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือเราเท่านั้นแหละค่ะที่เป็นผู้เลือกผู้สร้างผู้กำหนดเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมันเอ่อ perfect สมบูรณ์นะคะรู้สึกทันทีมีความสุขร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือตั้งแต่บัดนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะคะอยากจะรู้สึกแบบไหนอยากเป็นแบบไหนคือ be now นะคะแล้วก็เอ่อขยี้ขยายในสิ่งที่เราอยากได้อยากเป็นนะคะแล้วก็เอ่อ
ปิดเสียง
อ๋อ
จริงๆแล้วสัจธรรมมันก็คือความจริงที่อยู่ควบคู่กับเราเนี่ยค่ะมันอยู่ที่เรา นึกคิดแล้วก็ เรียกว่าจินตนาการให้มันชัดนะคะใส่รายละเอียดลงไปอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็จะไม่รู้นะคะว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนั้นนึกแค่แค่คิดแค่มันคร่าวๆแต่สุดท้ายแล้วรู้ว่าถ้าเราใส่ detail ใส่รายละเอียดให้มากเท่ามากค่ะมันก็จะเกิดผลให้กับเราได้เร็วมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบพอเรามาอยู่ตรงนี้อยากให้ทุกคนได้ได้มาค่ะแล้วก็ เอ่อได้ได้สัมผัสได้สัมผัสพลังแบบบวกๆที่มันบวกแบบทุกอย่างมันสามารถบวกได้หมดเลยค่ะถ้าเกิดพอได้มาสัมผัส ทูตสวรรค์แล้วก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีอะไรที่ทำให้เราทุกข์ได้เลยอ่ะ
ดาวดาวดึงปลั๊ก ดึงปลั๊กสี่เหลี่ยม
ทุกอย่างมันคือความสุขหมดเลยอะค่ะก็ถ้าเป็นไปได้นะสักครั้งในชีวิตต้องมาให้ได้นะคะ
เย้
คือ
โอ้ยดังไป
ชื่นชม <laughs> เชิญชวนค่ะเชิญชวนให้ทุกคนมาได้รับอะไรแบบนี้แล้วจะรู้ว่าชีวิตคุณเปลี่ยนขึ้นจริงๆคุณมีความสุขทุกวินาทีแบบสุขแบบโคตรๆค่ะสำหรับตัวเองแล้วแบบฟินมากค่ะ
กึย วู้ฮู้ปะเบ้
ขอบคุณค่ะ
อ้าวจบแล้ว
จบแล้วเหรอคะ
ก็
โปยาวไม่เกี่ยวกับตัวเอง เย้ปรบมือ
เย้มา
ค่ะ
สุดยอด
อ่ะแม่ปิดท้ายหน่อยไหม
พาไปดูวิวหน่อยดีกว่า เย้
ไลฟ์นี่ปิดเลยไหมคะ
ยังสอนไม่จบนะยังสอนไม่จบ เย้ดูสวัสดีกันทุกคน มาดูวิวกลางวันกันอีกเดียว นี่ไง อืมเห็นกันทุกชั้นนะเอาทุกชั้น บ๊ายบาย เอาหนิงเจินดักขอเจริญรุ่งเรืองเลยยิ่งขึ้น ยิ่งเอ้ยมองเห็นภาพเลยค่ะพี่ทิพย์โอ้ Happy birthday to you กันใหญ่ อะไรลูก อ่า โอเคปิดได้แล้วนะ บ๊ายบายฮิว แชร์ด้วยนะคะ ฮิฮิฮิ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวใหม่ โอ้โห